ซานโดร โตนาลีผู้ยอมทิ้งความโรแมนติกจากมิลาน สู่การสร้างสถิติกับนิวคาสเซิล ในช่วงเวลาที่ฟุตบอลเป็นเรื่องของธุรกิจมากกว่าความรักในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ยังคงมีเรื่องราวโรแมนติกอยู่บ้าง ชลาตัน อิบราฮิโมวิช ยอดหัวหอกชาวสวีเดนกลับไปแขวนสตั๊ดกับสโมสรที่เขารักมากที่สุดอย่างเอซีมิลาน ขณะที่โรเมลู ลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียม พยายามทุกอย่างเพื่ออยู่กับอินเตอร์มิลานต่อไป ขณะเดียวกันนักฟุตบอลชาวอิตาลีส่วนใหญ่ มักจะปฏิเสธข้อเสนอจำนวนมหาศาลเพื่อได้เล่นอยู่ในบ้านเกิดให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซานโดร โตนาลีมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีก็เคยทำเรื่องที่แสดงออกถึงความรักอย่างแท้จริง หลังจากเมื่อปี 2021 เขายอมลดค่าจ้างเพื่อให้ได้อยู่กับมิลานต่อไป ซึ่งไม่มีความรักใดยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่ดาวเตะวัย 23 ปีมอบให้กับปีศาจแดงดำอีกแล้วอย่างไรก็ตามเรื่องราวความรักโรแมนติกนั้นจบลงไปหลังจากที่นิวคาสเซิลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุ่มเงินเป็น 70 ล้านยูโรคว้าตัวโตนาลีไปจากมิลาน ซึ่งทำให้เขาสร้างสถิติกลายเป็นผู้เล่นเลือดมักกะโรนีที่มีค่าตัวแพงที่สุดอีกด้วย โตนาลีที่เกิดเมืองเล็กอย่าง ซานแองเจโลที่มีประชากรเพียง 13,000 คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นแฟนบอลมิลาน และก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะเชียร์ทีมปีศาจแดงดำมาตั้งแต่เด็กๆ โดยมีเจเนโร กัตตุโซอดีตกองกลางจอมบูของรอสโซเนรี เป็นไอดอลเมื่อเริ่มเข้าสู่ทีมเยาวชนของเบรชา โตนาลีก็เริ่มดึงดูดความสนใจของแฟนบอลชาวอิตาเลียน เกือบจะทั้งหมดพร้อมถูกคาดหมายว่า เขาจะก้าวขึ้นมาเป็นทายาทของ อันเดรีย ปิโลตำนานมิดฟิลด์ของทั้งเบรชาและมิลาน ปิโลเคยกล่าวถึงโตนาลีว่าโตนาลีนั้นมีสไตล์การเล่นที่ดูไม่เหมือนผมเลยในฐานะนักฟุตบอล เขาสมบูรณ์แบบมากกว่าผมมากเขาโดดเด่นทั้งการเล่นเกมรับและเกมรุกแน่นอนว่าปิโลไม่ใช่ผู้เล่นที่โตนาลี พยายามเลียนแบบแนวทางการเล่นแต่เป็นเพื่อนร่วมทีมมิลานของเขาอย่าง กัตตูโซมากกว่า ที่โตนาลีพยายามจะเดินตามรอยตามทั้งในเรื่องของการต่อสู้และจิตวิญญาณแห่งการเสียสละเพื่อทีม ในซัมเมอร์ปี 2020 มิลานยืมตัวโตนาลีจากเบรชาไปร่วมทีมพร้อมออปชั่นซื้อขาด 15 ล้านยูโร โดยปีแรกในแผงกองกลาง อย่างไรก็ตามในซีซั่นต่อมาโตนาลีได้ร่วมงานกับกุนซือสเตฟานโน ปิโอลีแล้วก็ระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม รวมทั้งเป็นผู้เล่นคนสำคัญที่ช่วยให้พลพรรครอสโซเนรี คว้าแชมป์สกูเดตโตไปครองได้สำเร็จซึ่งถือเป็นแชมป์แรกในรอบ 11 ปีของสโมสร เปเป้ แบโกมีตำนานเซนเตอร์แบ็กของอินเตอร์มิลานกล่าวว่า ถ้าให้พูดถึงสิ่งที่ทำให้นักเตะคนนี้พิเศษที่สุดกว่าคนอื่นโตนาลี่ก็คือคนที่สามารถเล่นได้ทุกทีมในเมืองมิลาน ถ้าคุณสังเกต ทุกแทคติกจะเกี่ยวข้องทั้งหมดเขาเป็นคนที่จะกำหนดแนวทางการเล่นของทีมตามแผนที่โค้ชเตรียมเอาไว้ โตนาลี่คือ key man ของมิลานมาตลอด และไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ใดก็ตามในสนามความเข้าใจเกี่ยวกับแทคติกของเจ้าตัวนั้นก็ทำให้รูปแบบการเล่นของทีมก็มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ในเรื่องของความทุ่มเทและความผูกพัน มันก็คือเหตุผลที่ทำให้เขาถูกมองว่า เขาจะเป็นกัปตันทีมในอนาคต แต่ว่านี่เป็นช่วงเวลาที่น่าหดหู่ใจสำหรับแฟนบอลมิลาน ที่ต้องเสียโตนาลี่ไปแต่สำหรับนิวคาสเซิลพวกเขากำลังจะได้กองกลางที่ เต็มไปด้วยคุณภาพเข้าสู่ทีมโดยดาวเตะอัสซูรี่รายนี้ก็จะทำให้สาลิกาดง มีขุมกำลังที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ในซีซั่นหน้า ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ กับคอนเทนต์นี้เรื่องราวของโตนาลี่ จากความรัก เมืองมิลานสู่ สาลิกาดงแห่งไทยสาย ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆ ที่นี่สาลิกา สาลิกาลาไปก่อน สวัสดีครับ